สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กะ มาทัวร์จักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะมา รอขึ้นเครื่องแต่ พี่น้องแค่ หลักสำคัญเด้อจ้าเด้ออันนี้ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องค่ะ อยู่บ้านเอ่อ อยู่ ร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ายายหลานเอ่อ พาจอมจุนมาก็จริงเนาะค่ะแต่ว่า ลืม ก็บ่แม่นว่าลืมดอกค่ะเพราะว่าทาง เพิ่นก็บ่ได้แจ้งเรามาเนาะค่ะว่าให้เอาสำนักสำเนาตัวจริงของเด็กน้อยนะคะพี่น้องค่ะยังไม่ถึงเจ็ดขวบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างห้ามหาใช้เอกสารค่ะพี่น้องค่ะให้เอาตัวจริงนะคะสำเนาห้ามใช้นะคะพี่น้องค่ะยายหลานเพิ่งจะรู้คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ บอกนะคะบอกสำหรับอ่าทุกๆท่านนะคะเด้อนำลูกนำหลานขึ้นเครื่องให้เตรียมเอกสารให้พร้อมให้พร้อมทุกอย่างทุกแนวเด้อค่ะเด้อเอาตัวจริงนะคะ ห้ามเอาตัวปลอมเด็ดขาดจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่านะคะจะเป็นการดีนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นการดีสำหรับลูกหลานเฮานำค่ะพี่น้องค่ะจั่งใดก็ฝากนะคะพี่น้องค่ะฝากเด้อค่ะเด้อเป็นอุทาหรณ์ อย่าให้มันคือยายหลานเด้อบ่จั่งบ่ได้แล่นคืนไปเอาอีกค่ะ